สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเจอกับน้องกิ่งอีกเช่นเคยนะ วันนี้มีรถกระบะพร้อมใช้งานมารีวิวให้ชมกันค่ะคุณพี่ขาสำหรับรุ่นนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สองพันสิบหก มาพร้อมกับราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น รถเกียร์แมนนวลยกสูง สี่ ประตูสีขาวสวยๆเลย ใครสนใจคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ขา กดไลค์ นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า รถสวยพร้อมใช้เลยคันนี้ตัว Z ด้วยนะคะพี่ขา รุ่นนี้นะ ก่อนที่ผลิตมาเนี่ย ขายดิบขายดีมากและเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะพี่ ประหยัดน้ำมันมาก และรถสวยเลย โครงสร้างดี โครงสร้างเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยรถสวยๆเลย ทะเบียนพี่ได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ ไฟ daylight พร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเลย เหลี่ยมสันสวยงามคุณพี่ขา เรามีการตรวจเช็ครถมาให้เรียบร้อยนะคะ จ้างช่างจากด้านนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Chic นะพี่นะ เป็นศูนย์ตรวจรถนะคะ พี่จากเยอรมันเป็นบริษัทสากลเลย ล้อแม็กไม่มีกินขอบนะจ๊ะพี่จ๋ายางนะ ถ้าพี่สนใจคันนี้ถ้ายางเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่นะ และพี่ดูโครงสร้างตัวโช้คนะ โช้คไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ไม่ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ โครงสร้างสวยๆ โครงสร้างเดิมเลยคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บันไดด้านข้างใส่มาให้ครบพร้อมใช้งานเลยนะคะ อักษรสัญลักษณ์ทุกอย่างติดอยู่ครบหมดนะ แม้กระทั่งตัวโครเมียมที่ติดอยู่ตรงเบ้ามือจับนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ พี่ขาคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อย กระจกนะคะตัวมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัวรถคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะพี่นะ ไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะพี่จ๋ามีไฟเลี้ยวมาให้เลย อ่ะนะ ในส่วนของโครงสร้างรถคันนี้นะคะ พี่เนี่ยโครงสร้างสวยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนพี่ดูจากหัวน็อตนะ ดูจากหัวน็อตได้เลยนะคะ เนี่ยคอนโซลคอนโซลทุกอย่างสีดำสนิทแบบนี้ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะพี่ เบาะสวยๆไม่มีแบบว่ารอยปริเลยนะคะ สวยมากสำหรับรถปี สองพันสิบหก คันนี้นะ เกียร์แมนนวลขับออกต่างจังหวัดได้สบายเลยค่ะคุณพี่นะ มีจอมาให้เชื่อมต่อกับกล้องมองหลัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะจ๊ะ หลังคาด้านบนก็ไม่มีชำรุดเสียหายไม่มีคราบดำนะคะพี่นะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับตัวอักษรรอยแปะรอยปั๊มนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะพี่นะ สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ อยู่ให้ครบแบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อหาน้องกิ่งเลยสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ โทรหาน้องกิ่งเลยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง และพี่ดูภายในนะด้วยความที่เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ พี่รถ สี่ ประตูยกสูงพี่ได้พื้นที่เยอะอยู่แล้วนะคะ แทบจะเป็นรถครอบครัวเลยคันนี้นะ เบาะสวยๆไม่ฉีกไม่ขาดไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะจ๊ะพี่จ๋านะเบาะสีดำด้วยดูแลความสะอาดได้ง่ายนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวเปื้อนนะ เอาไปใช้งานต่างจังหวัดนะคะพี่พี่ซื้อรถที่หนูไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เราคัดสรรคุณภาพเราคัดรถเกรด เอ นะรอยเม็ดอาร์คชัดเจนประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ นี่รอยเม็ดอาร์คค่ะคุณพี่นะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยแบบนี้เลยนะเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยแบบนี้เลยยางขอบประตูยังแน่นหนาแบบนี้อยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยเปื่อยใดๆทั้งสิ้น นะจ๊ะพี่จ๋าคันนี้นะปี สองพันสิบหก ค่ะย้ำราคานะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่เนี่ย อ่าล้อแม็กนะคะไม่มีกินขอบนะไม่มีรูดฟุตบาทใดๆเลยแคสทรงแคสซีนะคะเช็คเลขได้เลยนะเช็คเลขได้เลย ไม่มีปั๊มนะคะไม่มีตอกใหม่นะพี่นะ ไม่มีแต้มไม่มีตอกใหม่ อ่ะตัวนี้เขาจะเป็นใส่ตัวบังโคลนไว้อยู่นะพี่นะเนี่ยเขาใส่ตัวบังโคลนไว้อยู่นะคะเดี๋ยวน้องกิ่งพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง แคปท้ายนะคะพี่แม็กไลเนอร์ใส่มาให้พร้อมใช้งานเลยนะแม็กไลเนอร์ใส่มาพร้อมใช้งานเลยมาพร้อมกับกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับตัวจอด้านในนะคะกันชนท้ายก็ติดตั้งมาให้นะไม่มีการถอดพี่ได้ไปครบๆแบบนี้เลยเหมือนได้รถใหม่อ่ะพี่คันนี้นะคะเอารถสวยๆไว้ใช้งานผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะคะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง นะถ้าสนใจนะคะติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะคะติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยรถสวยๆพร้อมใช้งานยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะจ๊ะพี่จ๋ายางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงน้องกิ่งมีให้ครบเลย ใครจะเข้ามาดูรถนะคะสามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะน้องกิ่งอยู่ที่ร้านทุกวันนะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่ปิดทำการนะคะพี่เข้ามาได้ทุกวันพี่ว่างวันไหนโทรหาน้องกิ่งเลยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ ร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะจ๊ะพี่จ๋าเดินทางไม่ยากเลยนะคะโทรหาน้องกิ่งก็ได้นะเดี๋ยวเรา add contact กันเบอร์น้องกิ่งที่ให้ไปนะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะรอยแต้มสีรอย คิว ซี อยู่ครบนะพี่นะนะเข้ามาลองขับลองนั่งที่ร้านได้เลยนะจ๊ะเนี่ยเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะคะพี่ขานะรถนะคะพร้อมใช้งานรถมือเดียวนะคะพี่สวยเลยคันนี้นะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะจ๊ะพี่เรากล้าการันตีให้เลย ใครสนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมนะ ใครสนใจติดต่อหาน้องกิ่งเลย สเปคนี้มีคันเดียวนะคะ Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตูนะ รุ่น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะพี่ขา หนึ่งจุดเก้า ตัว Z รถสวยพร้อมใช้งานใส่แม็กมาให้เรียบร้อยตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะ ทัก inbox หรือโทรเข้ามาก็ได้เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ